กำลังเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะครับ ขบวนน้ำตกธนบุรี ขบวนที่
258
258ครับผม วันนี้ ทำขบวนด้วยAlSTOMครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขว่าAlSTOMหมายเลขอะไร กำลังจะเข้าสถานีนครปฐม วันนี้เราจะทำคลิป รถเข้าออกสถานีนครปฐมนะครับ บรรยากาศก็กำลังดีนะครับฝนจะตก มีผู้โดยสารรอขึ้นเยอะเลยครับ แล้วอีกเดี๋ยวสักครู่จะเป็นขบวนรถ ส่วนพิเศษทักษิณครับขบวนที่ 37 เข้ามานะครับแต่ตอนนี้เรามาดู น้ำตกธนบุรีก่อนครับทำขบวนด้วยAlSTOM 4108 ครับผม สวยงามครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ที่ลงสถานีนครปฐม
คนขึ้นเยอะครับ
ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา